สบายดีวังเวียง
พี่น้องเอ้ย คันเว้าถึงเมืองวังเวียงนี่ เราก็คิดเห็นเมืองที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ภูเขา และสายน้ำซองเนาะ เมืองวังเวียงนี่ก็เป็นหนึ่งเมืองที่สวยงามเด้อพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่คิดจะมาเที่ยวประเทศลาว มื้อนี้ Room in ลาวเฮาพามาเที่ยววังเวียงแบบมื้อเดียวกลับ ถึงจะมาเที่ยวแต่มื้อเดียวก็บอกได้เลยว่าได้ลิ้นเกือบทุกกิจกรรมอยู่ที่เมืองวังเวียงได้ บ่ว่าจะเป็นการขี่พารามอเตอร์เนาะ และกิจกรรมควบคู่กับการขี่พารามอเตอร์ก็คือการขี่บอลลูนและการล่องเรือคายัก แต่ว่าเรามามื้อเดียวเนาะ เราก็ต้องได้เลือกว่าเราสิเอาหยังหนึ่งในสาม ดังนั้นพวกเราก็เลยเลือกที่จะขี่พารามอเตอร์อย่างเดียว นอกจากขี่พารามอเตอร์แล้ว พวกเรายังได้ไปโดดน้ำเล่นน้ำเย็นๆที่ถ้ำปูคำ และอีกหนึ่งอย่างที่มาวังเวียงพลาดบ่ได้ก็คือ ตามหาของแซ่บ ไผที่มาวังเวียงเนาะก็มากินของขึ้นชื่อที่บ้านเพิ่นเลยก็คือโรตีและแซนด์วิชเนาะ ดังนั้นพวกเราก็บ่พลาดได้ที่สิมากินอาหารแซ่บๆของขึ้นชื่อที่เมืองวังเวียง อ่ะ ดังนั้นผู้ใดอยากมาเที่ยววังเวียงแบบหนึ่งมื้อเต็มๆก็ออกเดินทางไปกับสาวสาละวันได้เลยพี่น้อง ไป
สบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้สหองกาสิพาทุกท่านมาเที่ยวที่วังเวียงเนาะด้นนานแสนนานแล้วบ่ได้มาเที่ยววังเวียงแบบว่าเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวท่านหนึงหั้นนะส่วนหลายมีแต่มานั่งแคมป์ซองเนาะแล้วก็เมื่อแต่มื้อนี้เฮาสิมาเที่ยววังเวียง one day trip นำกันเนาะซึ่งมื้อนี้มีพี่น้องเฮามาแต่ฝรั่งก็เลยว่าพากันมาเที่ยว สถานที่แรกเฮามาก็คือว่าเฮาสิมาแวะกินหยังก่อนตอนสวยนี่เพราะว่าเพิ่นมานำกันห้าคนเนาะแล้วก็แม่นมารถคันน้อย มันเลยบ่เบิดกันได้สองคันแยกกันได้ตอนนี้หั่นเฮาท่ากันอยู่ยังท่าอีกคันหนึ่งมาเนาะเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เมืองวังเวียง หลังจากที่ไปเที่ยวตอนนั้นปีสองพัน สองพันสิบ อืมสองพันสิบเก้านี่แหละเนาะสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าได้ขึ้นไปเทิงๆอ่าผาน้ำไส้เออแต่ว่ามาเบิ่งเที่ยวนี้ว่าเฮาสิไปเที่ยวไสแหน่เนาะสถานที่แรกที่เฮามาเนาะเด้มาแล้วก็คืออยู่นี่เฮาสิมาซื้อข้าวจี่แล้วก็อ่าอิหยังเกาะโรตีผู้ใดมาวังเวียงนี่บ่มากินข้าวจี่บ่มากินโรตีถือว่ามาบ่ฮอดแม่นบ่แม่ค่ะ เดี๋ยวขอเบิ่งหน่อยเด้อจะซื้อหันใดหันนี่แต่ว่าเออซึบๆอ๋อเพชรอยู่พุ่นบ่ขอเบิ่งหน่อยเด้ออันนี้มันโรตีเนาะโรตีเมืองวังเวียงพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาก็ต้องได้มาซิมโรตีไข่ตัวนั้นแม่นอิหยังแบบพื้นบ้านแม่นบ่ต้นตำรับเนาะอ่าตัวธรรมดา ร้านอีแม่เนาะเพิ่นมาแต่ฝรั่งเนาะเพิ่นมาเที่ยวให้เพิ่นซิมนี่เด้อเอาเอ้ยนุ้ยซิมเบิ่งอันนี้โรตี
ค่ะบาบาที่ร้อยบาท
โรตีวังเวียง เพิ่นมากับย่าแล้วก็มากับผัวเพิ่นแล้วก็ลูกชายอีกสองคนเนาะนี่เดี๋ยวสิซิมโรตีอยู่เมืองลาว
เอา ซิมเบิ่ง
โอ้ยมาโซสวีทกันอยู่นี่บัดนี้ <laughs> เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่
เออซิมเบิ่งเออ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เดี๋ยวให้เพื่อนเห็นแน่
อืมแซ่บแซ่บ
คือมาเนี้ย
อ่าซิมเบิ่งตัวนี้มีไข่
ตัวนี้เป็นไข่กับนม
อ่า
แซ่บบ่
ฮ้อนมันฮ้อนเอ้ยนุ้ยต้องซิมก่อนเอ้ยนุ้ยยังบ่ซิมซ้ำมีแต่ป้อนผู้อื่น
Được không? Ngon. Ăn đi lại ăn đi.
แซ่บบ่
cái này khác nhau cái này khác cái này
Ăn, ăn đi.
นี่อ่าตัวนี้ซิมตัวนี้
Là thử coi
ก้อยเพิ่นมักตัวนี้ นี่แอมลาทิกไก่ใน
Ăn rồi.
ไก่ในงอนเอ้ยเนี่ย
ตัวนี้กรอบแต่มันเป็นน้ำผึ้งกับผักนาวกับอันนั้นซื่อๆแต่ว่าอัน
อืม
Ça, c'est sucré.
นี้จะเป็นเป็นมีนมอันนี้นะ
อืม
มีนมแล้วก็ใส่ไข่
แซ่บบ่เอ้ยนุ้ยแซ่บมากโอเคเดี๋ยวสิพาไปกินข้าวก่อนจ้าแล้วจะออกไปเล่นน้ำเล่นได้เนาะไปเออสลัดเกาหลีวิทย์ว่าสิไปบาลากุลเลยเนาะแต่ว่ากินข้าวก่อนพากันมาแล้วพอดีมันถึงสิบเอ็ดโมงแล้วมาฮอดนี่สิบสองโมงเนาะพากันหิวข้าวก็เลยว่าสิพากันมากินข้าวแล้วหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วจึงสิออกไปเที่ยวบัดเดียวเลยมันจึงบ่ได้เป็นการกลับไปกลับมาหรือว่าไปเที่ยวแบบหิวข้าวหั้นนะพากันมามื้อนี้มากินข้าวอยู่
Kỳ ngon, xem.
The Mini Cafe Restaurant เนาะซึ่งเที่ยวก่อนเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งรู้สึกว่ามันโอเคนะมันมีบ่อนให้นั่งตากแอร์เย็นๆเนาะวังเวียงนี่ก็เป็นบ่อนที่แบบว่าอากาศยามเพลนี่ร้อนร้อนแบบร้อนไหม้ขนาดนะทุกคนยามแลงหั้นอากาศดีเนาะก็เลยว่าเออพากันมากินข้าวกินน้ำก่อนแล้วจึงสิออกไปเมนูอาหารเพิ่นเนาะก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะอาหารลาวอาหารหยังนะหลายแบบเนาะอาหารเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้สั่งหยังมื้อนี้อ่ามากินข้าวเนาะกินอาหารลาวพามากินก้อยปลากินแกงหน่อไม้เด้อแกงอาหารแบบลาวๆแต่ผู้บ่าวฝรั่งคือกินข้าวไข่เจียวมื้อนี้มาฮอดเมืองลาวกินข้าวไข่เจียวอ่าเนาะขออนุญาตกินข้าวแล้วเดี๋ยวสิพากันออกไปเที่ยวได้อบัดนี้เนาะบรรยากาศมื้อนี้คนหลายๆอยู่หานี่นะเอสถานที่แรกสถานที่ที่สิมาเที่ยวแบบจริงจังเนาะก็คือถ้ำปู่คำพี่น้องหรือว่าบาลากูนหนึ่งซึ่งอยู่นี่นะก็บ่ได้มาเฮิงแฮงแล้วตั้งแต่ ปีเท่าใดเกาะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด พู้นแหละเนาะบ่ได้มา แต่มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีก็เลยว่าพากันมา คุเทื่อมีแต่ไปนั่งแคมน้ำซองไปกินข้าวแล้วก็เมือ แต่รอบนี้สิพากันมาเล่นน้ำ เออ พาเด็กน้อยเพิ่นมาโตนน้ำเนาะ เพิ่นมาแต่ฝรั่งก็เลยว่าเออพามาเล่นมาเที่ยวแบบวัยรุ่นหั้นนะ วัยรุ่นถ้ามาประเทศลาวเด้ คนเคยเห็นบ่โตหยังนี่ โอ้โห บงเด้นี่ ไป บงน้ำ เดี๋ยวเราย่าง โอ้เพิ่นก่อหม้องอันนี้ให้เนาะหม้องให้เราย่างแบบนี้ เพื่อบ่ให้แดด เออบ่ต้องตากแดดตากฝน ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในบ่อนท่องเที่ยวเนาะ เพราะว่าเรามาฝากรถอยู่นี่ มันสิมีเดินฝากรถอยู่นี่เนาะ วังเวียงนี่แบบสถานที่นี่แนมไปมุมใดก็งามเห็นบ่ เป็นภูเป็นผาเบิด ภูภูงามหลายไผมักธรรมชาติเนาะ มาเที่ยววังเวียงนี่ถือว่าได้ใจได้อรรถรสสุดๆเลย นี่กำลังย่างไป โอ้ ตัวด้วง เคยเห็นบ่ ด้วงหยังเอ่ย ด้วงพร้าวบ่ อืมด้วงพร้าวพี่น้องเบิ่งแหมผู้ใดเคยเห็น เจ้าบ่ได้มีโตตัวสุกบ่
มีแต่ไม่มีอีกไหม
โอ้นี่เด้ตัวสุกแล้วนี่เด้ นี่คือด้วงเนาะพี่น้องเนาะไม้เท่าใดเอ่ย
ไม่มีซ้ำ
อู้เป็นตาย้านแท้ <laughs> ไผกล้ากินแด่พี่น้อง นี่เบิ่งแหม มันก็ขายปิ้ง บักกล้วยเนาะปิ้ง อ่ามะกะโพด เอ่อทางออกนี่เลยเนาะ ไป นักท่องเที่ยวเพิ่นก็กำลังมาเนาะ หลายอยู่ นี่คือทางเข้าเนาะ นี่ คือถ้ำปูคำเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหลายคนเอิ้นว่าบาลากูนพี่น้อง เออ บาลากูนหนึ่ง บาลากูนสองเนาะ ก่อนที่เราสิเข้าไปเราก็ต้องได้มา อ่า หามนำเอาของกินตัวนี้ป้ายหวงห้ามป้ายกฎระเบียบเพิ่นเนาะบ่ให้เอาเหล้าเบียร์หยังจากเขตนอกเข้าไปในเด็ดขาด โอเค ไป ตัวนี้แม่นซื้อปี้บ่ คนละซาวพันกีบเนาะสำหรับผู้ใดที่สิเข้าไปนี่ จ่ายเบิดแล้วบ่ บอกเพื่ออะไรแล้วบ่ โอ้โอเคโอเค คนละซาวพันเนาะ นี่มันทางในเนาะบรรยากาศทางใน เข้าไปก็สิมีบ่อนเล่นพอดีเป็นตีนภูเลยพี่น้องเห็นบ่พอดีจำภูแบบนี้เนาะ นี่บุรกุลเบื้องนี้ แต่ว่าไปซื้อนี่มันไปไสซะ อันนี้มันหยังบ่อนกวดปี้ โอ้มากวดปี้อยู่นี่กวดปี้ก่อนบ่ อ่า กดปีกก่อน
Ticket, ticket.
ตะเกียบตะเกียบอันนักท่องเที่ยวมาเป็นอันนั้นแทนแล้วเนาะ มาแต่ไสเออเวียดนามเจอเกาหลีบัดนี้ <laughs> แม่นบ่ละเกาหลีบ่
Yep.
Yeah.
I'll, I'll give you half.
เขา Are you Korea or China?
Me, Lao.
Lao.
Uh, I work here.
Oh, you are Lao. Yeah.
Yeah, I work here.
เออ Yeah, yeah.
He's not from here.
เด้ อ
He work here.
โอเค thank you.
Thank you very much, sir.
ตัวนี้ไปไสนี่ซื้อนี่
อันนั้นตัวนี้ไปแล้วก็ไปทางครับไปบุรกุลเลย
โอ้บัตรตัวนี้เด้
เพราะว่าฮอด ตัวนี้มีแต่ไปหาอาหารอย่าง
โอ้ไปหาอาหารไปบุรกุลทางนี้แม่นบ่
แม่
โอเค
All right. See you next year.
โอเค
Next year.
Next year. Good luck. ไปทางนี้ไปทางนี้บ่แม่นไปทางนั้นทางนั้นมันไปหาดอาหาร แต่ทางนี้ไปโดดน้ำมันอยู่นี่แต่ว่า
แม่นๆไปซื่อๆนี่แล้วก็เลี้ยวขวาเลย
อ่าโดยๆเข้าถ้ำมันก็มีถ้ำแต่ว่าเฮาย่างเข้าถ้ำก็ได้แต่ว่า
แม่น ทำอยู่เทิงพุ่น
เออ โอเคโอเค
ตัวเห็นขาวๆ
อ่าขาวๆหั่นเนาะ
ไปฮอดข้ามขัวไปแล้วก็ค่อยย่างไปซื่อๆเลย
นี่ จะมีถ้ำขึ้นไปเทิงถ้ำมันมันไปไสมีมีหยังเกาะเทิงถ้ำ
อ่าอยู่เทิงถ้ำมันบ่มันก็มีมีหินย้อย
หินงอกหินย้อย
หินย้อยหินย้อย บางเทื่อถ้าโชคดีก็จะเห็นภูคำ
โอ้เห็นปูคำปูคำแบบปูคำแม่นแม่นแนวใดเป็นกระปูที่เป็นสีคำนี่บ่
แม่นถ้าโชค แม่นเป็นกะปูแต่ว่ามันจะขายาวกว่าปูปกติ แล้วก็สีมันจะเป็นสีคำ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าได้เห็นอยู่บ่มีคนเห็นบ่
ก็ช่วงช่วงหลังๆนี่ก็เห็นอยู่แต่ก็บ่บ่เห็นเรื่อยๆก็เป็นบางครั้ง
อ่าบ่แม่นถือเขาจับไปเบิดละติ
<laughs>
<laughs> ขอบใจอ้ายขอบใจ
เจ้าขอบใจคือกัน
อันนี้แม่นถ้ำปูคำเนาะเฮามาฮอดแล้วก็พอดีกำลังคิดว่า เขาอุตส่าห์แบบอวดกับเอ่อนักท่องเที่ยวเราหั้นนะอวดกับแขกเราหั้นว่าสีมันเป็นสีแบบบูรกูลสีน้ำสีฟ้าหั้นนะสีมรกตแต่มาเห็นน้ำตัวจริง นี่แหละบูรกูลบูรกูลสีน้ำคือมาแหล่แท้ โอ้ my god มามาเบิ่งสีน้ำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันสีของน้ำเนาะก็สีประมาณนี้ จากในรูปสีแบบ เออ แต่ว่ามาเจอตัวจริงเป็นแนวใด โอ้โห คือมาสีแบบนี้โอ้นี่เนาะคือถ้ำปูคำพี่น้องก็มีน้ำบุรกูลส่วนหลายคนก็จะมักมาหลิ้นน้ำมาโดดน้ำอยู่นี่นี่เด้เขาขึ้นมาโดดน้ำอยู่บ่อนนี้เนาะแต่ว่ามาช่วงนี้มันถึงช่วงยามฝนพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า สีน้ำอยากเปลี่ยนเนาะอู้เบิ่งแม่เขาโดดน้ำแม่นบ่ผู้ใดที่อยากมาพักผ่อนเย็นๆเนาะมาหลิ้นน้ำหลิ้นในก็มานี่ได้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของผู้ใดที่สิมาเที่ยววังเวียงเนาะเขาจะมักมาเที่ยวนี้นักท่องเที่ยวเกาหลีนักท่องเที่ยวไทยเขามักมานี่หลายคนอยู่แหม อู้ปลาสีคำ โอ้โห เขาลอยน้ำแข่งกัน โดยโดยโดยโอเคสำหรับคำถ้ำปูคำเนาะ หรือว่าบูรกูลหนึ่งนี่ ถ้าว่าผู้ใดมาแล้วบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะ อยู่นี่ก็จะเป็นเทิงร้านอาหารให้เนาะเดี๋ยวสามารถนั่งกินข้าวกินน้ำได้ และเบื้องนี้ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งเนาะ จะมีปิ้งไก่ปิ้งปลา อันนี้มันปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปกไว้เพื่อป้องกันขี้ฝุ่นแล้วก็แมงวันหยังต่างๆเนาะ ปิ้งไก่ก็ปิ้งไก่เป็นโตเลยเห็นบ่ มีปิ้งหมูปิ้งไก่เนาะ หลากหลายตำส้มหยังก็ครบเบิดอยู่นี่เนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำก็สามารถมาแวะเป็นบ่อนกินข้าวกินอาหารเที่ยงได้ แล้วมีหมากพร้าวเบิ่งแม่พี่น้อง ป๊าหมากพร้าวหลายแท้หลายว่าเนาะ แล้วก็มีหมากส้มโอพี่น้อง เห็นหมากส้มโอ เบิ่งแม่ หมากส้มโอนี่เป็นสี สีทับทิมพี่น้อง หวานเด้หมากส้มโอเพิ่นนี่ เป็นบรรยากาศเนาะ เขาเจ้ากระโดดน้ำนี่เบิ่งแม่ อันนี้มันความลึกมันห้าเมตรเด้อ ผู้ใดแม่นลอยน้ำบ่เป็นนะ ต้องศึกษาความลึกของน้ำก่อนเนาะ แล้วก็อยู่นี่เขาเจ้าก็มีให้เช่าเสื้อชูชีพนำเนาะ คนละสามพันกีบต่อชั่วโมง แล้วก็มีกรงเบง ไผอยากลอยน้ำลอยในก็ได้อยู่อยู่นี่เนาะ แล้วก็สิมีอีกบ่อนหนึ่งก็คือเป็นทางขึ้นถ้ำพี่น้อง อยู่เบื้องใดเนาะทางขึ้นถ้ำเป็นถ้ำปูคำแล้วพี่น้องขาวๆเป็นผาหินสีขาวอยู่เทิงนะเพิ่นบอกว่า เออ มันสิมีทางขึ้นก็สิย่างไปประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละขึ้นไปเทิงหั้นเนาะ รอบนี้เบิ่งก่อนตามตัวจริงว่าสาวห้องสิได้ขึ้นไปอีกหรือบ่ เพราะว่ารอบก่อนไปก็หลงถ้ำพี่น้องขึ้นไปเทิงหั้นหลงถ้ำแต่อยากหัวอีหลีใดมันก็มีทางให้ไปอยู่แต่ก็ไปหลงถ้ำอยู่เทิงหั้นเนาะบ่มาบ่เข้าใจตัวเองคือกันว่าเป็นหยังคือไปหลงถ้ำอยู่หั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนเขาเจ้าเล่นน้ำรีแลกซ์บรรยากาศชิลๆอยู่ที่เมืองวังเวียงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสามพ่อลูกเพิ่นกำลังขึ้นไปโดดน้ำเนาะ เตรียมโดดแต่เทิงกันลงมาห้าเมตรพุ่นเด้บ่ได้ธรรมดา อันเด้อเบิ่งละโดด ต้องใส่ความกล้าส่ำใดจึงสิได้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้ใดมาวังเวียงเนาะก็มักมาโดด แต่ว่าขนาดเป็นสีบูรกูสีฟ้านะมันสิได้อรรถรสกว่านี้อีก แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนแล้วก็ถูกมื้อฝนตกอีกน้ำก็เลยว่าเปลี่ยนสีจักหน่อยเนาะบ่ซั้นน้ำนี่สีแบบสีมรกตงามกว่านี้หลายเนาะ เรายังทำใจอยู่ผู้นั้นผู้ผู้ใส่เสื้อเรายังทำใจอยู่สิโดดหรือบ่โดดดีวะ อ่าๆโดดโดดโดดคิวเอ้า เอามา อ่าเดี๋ยวเบิ่งผู้บ่าวน้อยโดด ไผสิโดดก่อนเนาะ <laughs> โดดพร้อมกันบ่นี่ บ่ติพ่อโดดนำหลังเบิ่งแหม <laughs> ให้ลูกลงก่อนเด้ เอ้า ว้าเอ้าเอ้าเอ้าคือบ่ได้ขึ้นมา เย็นบ่ เย็นบ่ ว้าว เราย้านแล้ว เป็นจังไดล่ะคือบ่โดดแล้ว เป็นจังไดเด้ <laughs> โอเคบ่ พี่น้องอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะที่มาวังเวียงและคิดว่าอยากมาเนาะเป็นกิจกรรมใหม่ที่ว่าตั้งใจอยากมาเพราะว่าตอนเที่ยวก่อนเฮามาน่ะบ่บ่ได้มาเล่นกิจกรรมนี้เพราะว่าเฮาก็มีเด้ก็คือ การมาขี่พารามอเตอร์พี่น้องซึ่งเฮาไปจอร์เจียเนาะไปขี่พาราไกลดิ้งก็รู้สึกว่ามันคักเฮาได้บินอยู่ท้องฟ้า ท่ามกลางหุบเขาน้ำแข็งเนาะแต่ว่าประเทศลาวเฮาท่ามกลางภูเขาหินอ่าก็เลยว่าอยากลองมาเบิ่งจักบาทหนึ่งเนาะมื้อนี้เฮามาหาอ้ายสไมเลอร์เนาะทัวร์ซึ่งเราก็จัดทัวร์อยู่นี้แล้วมื้อนี้ก็สิลองมาใช้บริการของเพิ่นเบิ่งเนาะก็เป็นการขี่พารามอเตอร์แบบนี้ สบายดีอ้าย
เอ่อสบายดีสบายดี
สบายดี
Welcome to Smile Tour Local Supplier วังเวียงเด้อ
อ่ามื้อนี้เฮาสิมาลองขี่หนึ่งอย่างกิจกรรมที่ว่าคนมาวังเวียงพลาดบ่ได้หั้นก็คือ
เฮา พารามอเตอร์อ่าหรือว่า
น่าพารามอเตอร์อะ
Hot Air Balloon แต่ว่ามื้อนี้เรามีโอกาสเนาะจะได้พาเจ้
โดย room ห้าห้า
อ่า room ห้าห้ามาซิ่งอ่าพารามอเตอร์อยู่เมืองวังเวียงนี่ลักษณะก็จะมีประมาณนี้
โดย นะ อันนี้แม่น ค่าใช้จ่ายประมาณใดอ้าย
อ่าคันคนต่างประเทศเราเก็บ สามพัน บาท คนไทย แต่ว่าต่างประเทศนี่ประมาณ หกสิบ
อ๋อ
หกสิบ ดอลลาร์
โดยโดย
แต่ว่าคนเฮาหรือว่าคนลาวเราก็มีส่วนลดให้อยู่ราคาเป็นกีบก็ประมาณล้านห้ากีบ
โดยโดย โดยโดย
ล้านห้ากีบเนาะ
มาหาเพิ่นได้เนาะที่ตั้งของบริษัทอยู่ไสนี่อ้าย
บ้านเวียงแก้วทางไซช่วยกับอันทางขึ้นอ่าบ้านห้วยแย่
อ๋อ
อ่าแล้วก็เมืองเวียงใกล้ๆติดเมืองซอง ก็จะมีใกล้ๆกับริเวอร์ไซด์บติกแถวลำซองเลยเขาก็จะมีบริการหนึ่ง จะเป็น train ticket เนี่ย ไปหลวงพระบางไปเวียงจันทน์อ่า
โอ้ขายปี้รถไฟอยู่นี่แน่เนาะ
แม่นแม่นแม่น แล้วก็มีบ้องเนาะเป็นไทย
อ๋อมีบ้องนำ <laughs> ผู้ใดสนใจเนาะ
<laughs> บ่แม่นเลย
<laughs>
แล้วก็กิจกรรมใหม่แม่นเฮาเปิดอ่าตัวนี้สมาคมแดกใบนี่มันก็จะมีกิจกรรมขี่รถ
อ๋อที่เห็นไหนกำลังเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นจะมีขี่ไปหลวงพระบางวังเวียงไสสมบูรณ์แล้วก็แถวๆเฮานี่แหละเออ
อ่าแล้วมีรถรถให้พร้อมแม่นบ่อ้าย
แม่นจะมีรถส่วนหลายจะเป็น Honda สามร้อย แอล ซี ซี กับ สองร้อยห้าสิบ
อ่าโดยโดย
ซี ซี แม่นอันนี้เป็นเดือนเจ็ดเนาะ
โดย
นี่ช่วงช่วงนี้เรามีเปิดกิจกรรมใหม่อันเจ้
อ้าวคักแท้
ก็จะมีเอ่อ rafting
อันนี้มันเฮือ rafting แม่นบ่
อันนี้ เขาเอิ้นว่า paddle boat ก็จะมีชิวๆ paddle ก็จะมี อันนี้ขึ้นอ่าคนเดียวได้
อ่า
แบบพายอยู่ในทะเลส่วนหลายแต่ว่าเอามาพายอยู่น้ำซองเฮ็ด
ไปพาย อ่า
กิจกรรมใหม่แปลกแหวกแนวเออ
ใครอยากได้รูปแบบต่างๆแน่เนาะสามารถมาอยู่นี่ได้เลย อันนี้มันเป็นหล่องแก่งตินี่เนาะ
เบาๆได้นี่
เบ้าวะ
อ่าเบาๆ
โอ้คักเนาะ
เอออันนี้ก็จะเป็น rafting อันนี้ขี่ได้หกคน
ซึ่งผู้ใดอยากมาลอง จักคนก่อ
หกหกห้าแปดอันนี้ขี่ได้สามคน
อ่า
แต่ว่าเสียดายเจว่าผมมีเวลาวันนี้ว่าจะจัดให้แล้ว
แม่นแหละ
อันนี้เลย one day trip ให้เลยจัดการให้เลย
one day trip เด้ โดยโดยโอเค ไปเดี๋ยวเฮาเฮาไปเริ่มอยู่ไสพารามอเตอร์นี่
อ๋อมีสนามของเราเนาะแต่นี่ไปก็ประมาณสิบนาที เดี๋ยวเราจะพาไปเลยเนาะ
สิบนาทีวะโอเคไป
โอเคกับบริษัท Green Morning เพราะว่าเราเป็น partner ของบริษัท Green Morning เนาะ
โอเค
อันที่เป็นห้านออฟฟิศห้องการน้อยๆของเราอืม
มาฮอดอยู่นี่เนาะก็คือเดินบินพี่น้องเดินสิขึ้นนี่แหละ อยู่นี่ก็สิมีเพิ่นเตรียมท่าแล้วขี่เทื่อละคู่เนาะมาเบิ่งมื้อนี้ไผสิเป็นกัปตันให้เฮาห้องน้ำอยู่นี่ก็มีเออโอ้กัปตันเฮาใส่ชุดเต็มชุดเลยมามาพี่
มันยังจะใช่
โดยโดย
สบายดี
สบายดี
เออผมคน
สบายดี
ผมคนไทย
โอ้ คนไทยบ่
เออ
คนขับเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
ผมเป็นคนลาวคนไทย
คน ไทยเราเพิ่นเป็นคนไทยอันนี้คนลาว
นั่นคนลาวลูกน้องลูกน้องคนลูกเออนักบิน
โอ้
คนลาว
คนลาวนี่คนไทย
คนแรก
เออเฮาการเตรียมตัวมีหยังแหน่นี่
การเตรียมตัวก็เตรียมโทรศัพท์ safety
safety
แล้วอ่าที่อุปกรณ์ที่จะขึ้นก็รองเท้าก็โอเคได้
อ๋อ
กระเป๋าที่ไม่ได้ใส่ก็วางไว้ประมาณนั้นแล้วก็บิน route บิน
โอเค ประมาณนั้น
route เนี่ยประมาณ สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ด นาทีประมาณ
เกี่ยวเอาน้ำดื่มหน่อยเกี่ยว
ออก route บนสูงกว่าเข้าผ้าแดง
อ๋อ สูงกว่าผาแดงประมาณความสูงใส่ความสูงจักเมตร
ห้าห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
แม่
ใส่ความสูงห้าร้อยเมตรเนาะ
ประมาณ
โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันไป
โอเค
ตื่นเต้นได้นี่
โอ้ ครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรก
โอเค
เคยขี่แต่ paragliding
โอ้ gliding มันบ่คักกันนะมันบ่ได้ไปเที่ยวนะ
gliding บ่คักบ่
gliding มันไปเฉพาะลมนะไปกับลม
แม่น
แต่อันเนี้ยเราเดินทางไปเที่ยวตีคู่กันไปเลย
อยากไปไสก็ได้แม่นบ่โอ้โอเค
แม่
ตรงตรงบินเลยบ่
นี่
นี่เอ้ยนุ้ยกับผัวเพิ่นสิขึ้นก่อนเนาะพร้อมบ่ Are you ready? อ้ายสิขึ้นก่อนบ่ You are the first. Are you first?
I'm ready, yes.
Oh, you are ready. Okay, lucky. Bye bye. <laughs> Bye.
Johan, tu connais le code et le truc à papa ou pas? vingt-cinq zéro huit soixante-seize.
โอ้ โอ้ ไปเด้อบัดนี้
พี่ดาว
เข้าเดียว
พี่ดาว
โอเคไป
พาซิ่งรอบเขาดูเด้อ
ตอนนี้แม่นรอบเฮาเนาะ คนเดียวสิไปบินรอบผ่านพ้นอ้อมเมืองวังเวียงเนาะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเมืองวังเวียงนี่ เดี๋ยวเฮามาสัมผัสกับนักบินของเฮาเลยเนาะเพราะว่านักบินนี่ก็บ่ธรรมดามาจากต่างประเทศพี่น้องประเทศไทยแลนด์เนาะ
สบายดี
อ่าสวัสดีครับสบายดีจ้า
สบายดีเด้อ
วันนี้นักบินของเฮาเนาะอ่ะหาอ้ายถือให้แหน่ใส่ก่อนอื่นเฮาต้องมี
ครับ โอเค safety
safety first
โอเค
อุ้ย
มันอีกันลมกันเสียงอะนะ
บ่ได้ยินหยังเลย
แมนแมนเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
อ้อ
ถ่ายรูปไปพร้อม
มีอะไรเปล่า
โอเคแล้วเท้าอยากอย่างนี้เด้อขึ้นบน
อ้าวแป๊บนึงใส่ดีๆก่อน
โอเคมันบน
โทรศัพท์เอามาบ้างบ่
พุดพุดไว้ก็ได้นะ
มันถอดได้ฮะ
บ่
โทรศัพท์เด้
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออเออ
ใส่ใส่อยู่เด้อ
ได้บ่
มีนะได้ได้
อ่าหัดไว้หัดไว้
ใส่อะไรก็ได้
มีตัวล็อก
เออมีมีไส้
มีตัวล็อก
ย่านเกอเพีย
มีสายจองได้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 
ฮะ เออบ่ได้แล้วนี่
บอนี่แหละนี่แหละ
นี่ก็ได้มันมีสาย
โอเคแล้วนี่
โอเค
จองแล้ว
เอาแค่ใช้
เราต้อง safety เนาะ
แม่ safety หลาย จุดบ่ต้องย้าน
Ở trên nó cạnh cảnh đẹp lắm là
โอเค
ở trên nó cảnh họ xuống.
ขึ้นไปสูงๆแล้วก็ดับจักเลยเนาะ
ดับจักเลยบ่โอ้แบบ paragliding เลยบ่
โอ
ปล่อยจอ้ยเลย แล้วแต่แล้วแต่อ่านักบินเด้อ
เออ สกายดาว
เพิ่นชื่อพี่ดาวเด้ออ่าช่อง
สกายดาวเออ
พี่ดาวแม่นบ่
อ่า
แมนสกายดาววิวฝากช่องแน่
พี่ดาวสกายดาวอยู่เดี๋ยวสิขึ้นส่องให้อยู่นี่เนาะ
อืม ใช่ช่อง TikTok เนาะ
โอเค
โอเค
อ่า
Sunset.
มา อู้
เดี๋ยวถ่ายรูปไปพร้อมบนพุ่นน่ะ
อ๋อแม่นบ่
ได้ทุกคนนะเมื่อกี้ที่ขึ้นก็อันนี้ได้เบิด
เนี่ยตอนนี้กำลังสิขึ้นเนาะ อ่ะ
Yeah, like me too, me too. One, one more. Uh, one, two.
โอเค เตรียมตัว
โอเค
Yeah, okay. See the sunset.
นักบินก็เพิ่งหัดบินบุนี้เนาะ
Ngam.
อ่าไอไอ้ดาวหูบ่พวกข่อยไปบินอยู่จอร์เจียน่ะ
สิบห้าปีแล้ว อยู่ไหน โอ้บุ
ข่อยถามเขาว่าเจ้าบินจักเทื่อแล้วเขาว่าครั้งทำอิฐฮะ
อ่า โอ้
นักบินครั้งทำอิฐใดเฮาก็ครั้งทำอิฐนำเขา
บู ไอ้ไอ้บินมาสิบห้าปีแล้วเนาะกายสิบห้าปีแล้วแล้วก็ไฟบินนับบ่ถ้วนละ
อ่า อ่าโอเคไว้ใจได้เนาะไป
แต่ก็เพิ่งประสบการณ์
โอ้ อุ้ย โอ้โซ่อีกที่ตอนสำลังนี่
กดสวิตช์กดสวิตช์ดับก่อน
ใช่ไหม
เสียงเลย ตัด
ยังแบบตรงนี้คักหลาย
เป็นไงคักบ่ โอ้ขอบใจเด้อ
ป้าโซเฟอร์ อันนั้น
เดี๋ยว
นักบินเฮาครับโคตรแบบนิ่มคัก
โอ้ ลมบ่ดีนะ
ลมบ่ดีบ่
บ่ไอ้นั้นน่ะไอ้ไอ้เคยขึ้นน่ะลมบ่ดี แต่ว่าแต่
โอ้คักหลายเจ้าครับนิ่มหลายพี่ดาวเดี๋ยวอ่า
โอเคขอบใจเด้อ
มีมีเฟซ เฟซบุ๊กยังก่อ
บ่อ่าอันนั้นถามแต่ TikTok เนาะซอง TikTok ฝากซอง TikTok แม่นสกายดาววิว
โอ้ support TikTok พอดีแหละ สกายดาววิว
เป็นภาษาไทยเนาะ
โอเค
โอเคหวานตามตามไปเด้อ
ผู้ใดมาเที่ยววังเวียงก็อย่าลืมติดต่อเพิ่นเนาะแล้วก็บริษัท
โอเค
ส
Good morning แล้วก็สไมเลอร์
สไมเลอร์เนาะเพิ่นนำกันนี่แหละเข้ามา
โอเค ทำการนั่นแหละ
คักสุดเลย
<laughs>
มามาถ่ายรูปอยู่นี่บ่
ถ้าถ้าอากาศดีต้องแต่มื้อเช้า
อ๋อตอนเช้า
มื้อเช้านี้ไปเบิ่งใน TikTok ได้
โอ้โอเคโอเคพออยากได้วิวดีๆบรรยากาศดีๆเนาะ
โอเค โอเค
พี่น้องสุดท้ายก็จบสิ้นภารกิจเนาะเฮาก็มาขี่พารามอเตอร์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากขี่เฮิงแล้วอยากมาเฮิงแหละแล้วก็อยากเล่นเฮิงแหละและรอบนี้ได้มาขี่ในช่วงยามฝนแต่ว่าฝนบ่ตกถือว่าเฮาโชคดีหลายเนาะที่ได้เห็นวิวเมืองวังเวียงพร้อมกับบรรยากาศ sunset ตะเวนตกเนาะ และสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เฮาก็ได้มาเที่ยวมาเล่นถือว่าเป็น one day trip ที่แบบว่า ม่วนเด้มาม่วนตอนนี้เพราะมันบ่ฮ้อนแดดแรงเนาะ แล้วก็เป็นการต้อนรับพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวมาหลินอยู่เมืองลาวเพิ่นก็เตรียมโตสิกลับ ฝรั่งเศสขึ้นแล้วเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้สองต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายมาเที่ยวนำกันได้ บ๊ายบายบ๊ายบาย